ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับ ทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ประเด็นแรกของช่วงเย็นวันนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมกราคมครับไปอัปเดตกันที่ข่าวสารของทางด้านทีมชาติไทยกันอย่างต่อเนื่องครับแบบนี้เข้าทางกันเลยครับเมื่อล่าสุดครับทีมชาติไทยนั้นครับจ่อที่จะได้ข่าวดีเพิ่มซ้ำสองครับหลังจ่อเข้ารอบสิบหกทีมในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสามเนี่ยครับโดยซึ่งสำหรับความเคลื่อนไหวครับฟุตบอลชายทีมชาติไทยนั้นครับที่เตรียมลงการแข่งขันกับทีมชาติซาอุอาระเบียนั้นครับในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบเป็นกลุ่มกลุ่ม F นัดส่งท้ายพรุ่งนี้ครับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมในเวลา สี่ทุ่มตรงครับโดยสองเกมแรกทางด้านช้างศึกนั้นครับก็มีสี่คะแนนและก็ยังมีโอกาสครับที่จะเข้ารอบน็อกเอาท์ในฐานะแชมป์กลุ่มรองแชมป์กลุ่มและอันดับที่สามครับที่ดีที่สุดสี่จากหกทีมเนี่ยครับซึ่งทางนี้ครับหากเข้ารอบต่อไปด้วยเงื่อนไขการเป็นรองแชมป์กลุ่มครับก็จะเข้าไปพบกับทางด้านทีมชาติอุซเบกิสถานครับรองแชมป์กลุ่ม B ในวันที่ สามสิบ มกราคมต่อไปซึ่งก็มีรายงานเพิ่มเติมเลยครับว่าทางด้านอิกอร์เซเกเยฟนั้นครับกองหน้าตัวเก่งของทางด้านทีมชาติอุซเบกิสถานบาดเจ็บหนักครับจะไม่สามารถลงสนามได้เลยแหละครับแต่ซึ่งโดยทั้งนี้ครับทางด้านสมาคมฟุตบอลอุซเบกิสถานนั้นครับยังระบุเพิ่มเติมอีกเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านอีกอร์บาดเจ็บหนักบริเวณหัวเข่าครับทำไมต้องปิดฉากการแข่งขันในเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม ไปเป็นเชียบเลยครับขอให้ทางด้านอีกอร์นั้นครับหายจากการบาดเจ็บไวๆและขอขอบคุณสำหรับผลงานที่ดีในรายการนี้ต่อไปเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านอีกอร์เซเกเยฟนั้นครับได้ยิงของทางด้าน บี จี ปทุมครับลงสนามให้กับทีมชาติอุซเบกิสถานในรายการนี้ไปทั้งสิ้นสามนัดครับยิงไปหนึ่งประตูด้วยกันเลยครับประเด็นข่าวสารต่อไปครับเราไปกันที่กุนซือของทางด้านทีมชาติเวียดนามกันหน่อยครับอย่างทางด้านฟิลิปทรูซีเยครับออกมาเปิดใจครับหลังโดนเปรียบเทียบผลงานกับทางด้านอิชิในผลงานของทีมชาติไทยในรายการเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นั่นแหละครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาครับหลังจากที่ทางด้านทีมชาติเวียดนามนั้นครับได้กระเด็นตกรอบแรกในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม เป็นทีมแรกของรายการครับโดยการไม่มีคะแนนจากสองเกมแรกโดยการแพ้ญี่ปุ่น สี่ ประตูต่อสอง และแพ้อินโดนีเซียครับ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และนัดต่อไปครับเตรียมที่จะพบกับทีมชาติอิรักในวันนี้ครับในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนัดส่งท้ายรอบเป็นกลุ่มกลุ่ม ดีนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ได้มีการพูดคุยถึงระดับคุณภาพครับโดยทางฝั่งของทางด้านโค้ชฟิลิปทูซีเยกุนซือทีมชาติเวียดนามนั้นครับก็ได้ถูกสื่อของเวียดนามครับอย่างทางด้านแอป พี ที เพลย์ครับจัดให้อยู่ในระดับเดียวกับทางด้านอิชิกุนซือของทางด้านทีมชาติไทยเลยครับและซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านฟิลิปทูซีเยนั้นครับกุนซือของทางด้านทีมชาติเวียดนามดูมีท่าทางนะครับไม่ชอบคำถามดังกล่าวก่อนที่จะเปิดใจเลยครับว่าก่อนอื่นผมคิดว่าทีมชาติเวียดนามปัจจุบันมีผู้เล่นหลายคนที่ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนเอเชียนคัพ สองพั ยี่สิบสาม ที่จะเริ่มต้นขึ้น อันที่จริงครับในช่วงแรกของผมครับทีมเวียดนามเอาชนะปาเลสไตน์ซีเรียและฮ่องกงได้ ตอนนั้นครับหลายคนยังบอกอีกว่าผมเป็นโค้ชที่เก่งที่สุด เพราะไม่มีใครพาทีมคว้าชัยชนะสามนัดรวดแบบนี้มาก่อน ดังนั้นครับคิดว่าการเปรียบเทียบนั้นครับไม่สมเหตุสมผลครับผมเห็นทีมของผมครับพัฒนาขึ้นในสนามและก็ดีใจกับผู้เล่นเริ่มที่จะคุ้นเคยปรัชญาของฟุตบอลใหม่นะครับโดยส่วนตัวนั้นครับผมคิดเลยครับว่าหากเราต้องการพัฒนาเพื่อที่จะแข่งขันเพื่อที่จะชิงตำแหน่งติดท็อปสิบของเอเชียฟุตบอลเวียดนามครับก็จะต้องเปลี่ยนแปลงไปมากไม่ใช่แค่จากตำแหน่งของผมเท่านั้นเช่นการปรับปรุงคุณภาพของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเพื่อดึงดูดของทางด้านผู้สนับสนุนครับหรือแม้กระทั่งการพิจารณาผู้เล่นเวียดนามครับซึ่งก็จะมีบทบาทสำคัญเช่นกันเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมหวังเลยครับว่าหากนักเตะเวียดนามครับมีโอกาสที่จะไปเล่นในยุโรปลีกญี่ปุ่นเกาหลีหรือลีกไทยครับสิ่งเหล่านี้ครับเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการทั่วไปและผมเชื่อเลยครับว่าสักวันหนึ่งครับเวียดนามจะผ่านเข้าสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายได้ต่อไปเลยครับ เราไปกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายกันหน่อยครับยังไม่ได้อัปเดตหลายวันครับวันนี้เอามาอัปเดตกันหน่อยครับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านเชียงรายกันหน่อยครับได้เติมกระสุนคว้าทางด้านมิเกลเบียงโคนีครับหัวชาวบราซิลเข้าร่วมทีมในช่วงเลกที่สองนี้เลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านดาวยิงชาวบราซิลนั้นครับในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับมีส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรก็จะเข้ามาสวมเสื้อหมายเลขเก้าคนใหม่ครับแทนที่ของทางด้านเจ้าบิวโรซิมาครับที่หมดสัญญากับทีมหลังจบเลกแรกโดยในรายของทางด้านเบียงโคนีนั้นครับก็เคยค้าแข่งให้กับสโมสรอย่างทางด้านพัทไมรัสครับทีมดังจากลีกของทางด้านบราซิลในระหว่างปี สองพันสิบสี่ ครับจนถึงปี สองพันสิบเจ็ด อีกทั้งครับยังเคยค้าแข่งในลีกของเอเชียครับที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้แต่ก็จะเป็นการค้าแข่งในลีกประเทศไทยเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวนั่นเองเลยครับและสัปดาห์นั้นมิเกลเบียงโคนีนั้นครับก็เคยผ่านการค้าแข่งกับหลายสโมสรทั้งในลีกของบ้านเกิดลีกของยุโรปและลีกเอเชียทั้งลีกของทางด้านลีกกรีซลีกโบลิเวียลีกบราซิลและลีกญี่ปุ่นเลยครับซึ่งสุดท้ายครับย้ายซบทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดในไทยลีกเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่สี่ครับไปกันที่ทางฝั่งของทางด้าน บี จี กันหน่อยครับล่าสุดมีการอัปเดตออกมาว่าทางด้านเดอะแรบบิทครับได้ปล่อยตัวทางด้านฐิติพัฒน์หรือธเนศซบทางด้าน บี จี เทมปิเนสครับในสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกโดยสัญญายืมตัวครับเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการลงสนามให้มากขึ้นเลยครับแล้วทางฝั่งของทางด้าน บี จี ปทุมนั้นครับได้ยืนยันครับที่จะปล่อยยืมในตัวของทางด้านฐิติพัฒน์เอกอารัตน์พงศ์ครับกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีและทางฝั่งของทางด้านธเนศสุขเนตรครับกองหลังวัยสิบแปดปีเข้าร่วมทีมสโมสร บี จี เทมปิเนสโรเวอร์ เอฟ ซี ดีกรีอันดับสามของศึกสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกครับและก็อันดับที่สามของฟุตบอลสิงคโปร์คัพในซีซั่นล่าสุดอีกด้วยเลยครับโดยซึ่งคนแรกเลยครับสำหรับทางด้านเจ้าบัสหรือทางด้านฐิติพัฒน์นั้นครับกองหน้าดาวรุ่งวัยสิบเก้าปีของทัพเดอะแรบบิทเข้ามาร่วมทีม บี จี พี ยู ครับตั้งแต่ซีซั่น สองพันยี่สิบสาม ก่อนที่จะประเดิมสนามในสีเสื้อของ บี จี ปทุมนัดแรกบนเวทีไทยลีกในวัยสิบแปดปีกับแปดเดือนยี่สิบวันโดยการลงเล่นแทนที่ของทางด้านชนาทิพย์ครับในนาทีที่เจ็ดสิบหกเกมที่พบกับแบงคอกยูไนเต็ดที่สนามทรูสเตเดียมเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมาเลยครับ ส่วนทางฝั่งคนที่สองครับก็คือทางฝั่งของทางด้านเจ้าเบสหรือธเนศครับแนวรับวัย สิบแปด ปีก็ได้เซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในชีวิตกับ บี จี ปทุมตั้งแต่เรียนชั้นม ห้าครับที่โรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับทางด้านสุพรรณบุรี เอฟ ซี ครับในศึกไทยลีกสองในช่วงเลกที่สองของซีซั่น สองพันยี่สิบสาม โดยทั้งคู่นั้นครับก็จะถูกปล่อยยืมตัวไปร่วมทีม บี จี เทมปิเนสโรเวอร์ เอฟ ซี ดีกรีอันดับที่สามในศึกของทางด้านสิงคโปร์พรีเมียร์ลีกและอันดับที่สามของฟุตบอลสิงคโปร์คัพในซีซั่นล่าสุดอีกด้วยเลยครับ ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราขอพาคุณผู้ชมครับไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านไทยลีกสองกันหน่อยครับก็ได้มีการส่องผลงานของทางด้านเดวิสันเฟอร์นันเดสครับกองหน้าของทางด้านสวรรค์แคททีมในศึกฟุตบอลไทยลีกสองหลังช่วยทีมต้นสกัดติดลมบนครับมีลุ้นที่จะเลื่อนชั้นกลับขึ้นไทยลีกในฤดูกาลหน้าอีกด้วยเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านเดวิสันนั้นครับในวัย สามสิบสอง ปีครับส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรครับได้ทำผลงานในลีกในฤดูกาลนี้กับทัพสวรรค์แคทครับหรือทางด้านนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ไปทั้งหมด สิบเก้า นัดยิงไป สิบสอง ประตูกับอีก สี่ แอสซิสต์และก็ยังรั้งดาวซัลโวลีกรองล่าสุดอีกด้วยครับอีกทั้งครับยังมีส่วนช่วยทีมต้นสกัดนั้นครับไปบีทีมจ่าฝูงอย่างทางด้านนครศรียูไนเต็ดครับเหลือเพียงแค่ สอง แต้มเท่านั้นหลังผ่านไปแล้ว ยี่สิบ นัดด้วยกันเลยครับและสัปดาห์หน้าเดวิสันเฟอร์นันเดสนั้นครับเริ่มย้ายมาจากทีมในลีกบ้านเกิดครับมาเล่นในลีกเมืองไทยครั้งแรกกับสโมสรสงขลา เอฟ ซี เมื่อปี สองพันสิบเก้า จากนั้นครับย้ายไปอยู่กับอีกหลายทีมครับทั้งทางด้านคัสตอมยูไนเต็ดหนองบัวพิช เอฟ ซี ลำปาง เอฟ ซี เชียงใหม่ยูไนเต็ดและล่าสุดก็คือนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ต้นสกัดปัจจุบันเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ